เรื่องเล่าเท่าที่รู้ เล่าเรื่องโดยศราวุธ ชัยดี คุณผู้ฟังคิดว่าคนที่ได้ค่าจ้างเยอะกับคนที่ได้ค่าจ้างน้อย ใครต้องรับผิดชอบงานเยอะกว่ากันครับ สวัสดีครับ นี่คือเรื่องเล่าเท่าที่รู้ EP ที่ 10 คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี วันนี้มาพูดถึงอีกมุมหนึ่งของค่าจ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่นายจ้างหรือว่าผู้ว่าจ้าง จ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานของลูกจ้างหรือผู้ถูกจ้างนะครับ จากคำถามที่ถามไปในตอนต้นที่ว่า คนที่ได้ค่าจ้างเยอะ กับคนที่ได้ค่าจ้างน้อย ใครต้องรับผิดชอบงานเยอะกว่ากัน ผมขอขยายความของคำว่ารับผิดชอบ ให้หมายถึงปริมาณและความยากของงานด้วยนะครับ คำถามข้างต้นนี้ถ้าคิดแบบเร็วๆ ก็ต้องตอบว่า คนที่รับผิดชอบเยอะกว่า จะต้องได้ค่าจ้างเยอะกว่า หรือจะพลิกกลับมาเป็นได้ค่าจ้างเยอะกว่า ก็ต้องรับผิดชอบเยอะกว่าก็ได้ ซึ่งจริงๆมันก็อันเดียวกันนะครับ และก็น่าจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ถ้าคำถามนี้เป็นคำถามที่ใช้ถามเฉพาะในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง คำตอบมันก็ควรจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็แสดงว่ามีความลำเอียงในการให้ค่าตอบแทนสำหรับลูกจ้างแต่ละคนเกิดขึ้นแล้วนะครับ อาจจะเข้าทำนองค่าของคนอยู่ที่คนของใคร ไม่ใช่อยู่ที่ความสามารถและความรับผิดชอบแล้ว แต่โดยทั่วไปครับ ถ้าเป็นการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กร ก็จะไม่เกิดปัญหาคนรับผิดชอบน้อยได้ค่าจ้างเยอะ คนรับผิดชอบเยอะได้ค่าจ้างน้อย เพราะว่าการจะให้งานในองค์กรบรรลุไปได้ จะต้องใช้ทักษะและความสามารถบวกด้วยความรับผิดชอบของคน ซึ่งงานบางงานไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมาก และเป็นงานที่ใครๆก็ทำได้ ผมขอเรียกว่างานที่หนึ่งนะครับ งานนี้ถ้าไปเทียบกับงานที่มีผลกระทบอย่างมากกับรายได้และความอยู่รอดขององค์กร เรียกได้ว่าถ้าขาดคนที่ปฏิบัติหน้าที่นี้ไปเพียงคนเดียว เตรียมตัวปิดบริษัทได้เลย และเป็นงานที่หาคนมาทำได้ยากมาก ในประเทศไทยอาจจะมีคนที่มีความสามารถทำได้เพียงไม่กี่คน ผมขอเรียกว่างานที่สองนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังเป็นเจ้าของบริษัท คุณผู้ฟังจะจ่ายค่าตอบแทนให้กับคนที่มีความสามารถทำงานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นงานที่ใครๆก็ทำได้ หาใครมาทำก็ได้ หรือคนที่มีความสามารถทำงานที่สอง อาจจะมีคนทำได้ ไม่กี่คนในประเทศไทย อาจจะคนเดียวด้วยซ้ำ ผมเชื่อว่าคำตอบจะต้องเป็นจ่ายให้งานที่สองเยอะกว่าอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าคนที่รับผิดชอบงานที่หนึ่งเป็นญาติเราล่ะ เราจะจ่ายให้คนที่รับผิดชอบงานที่หนึ่งเยอะกว่าไม่ได้หรือ คำตอบก็คือ ก็ได้ครับ แต่ก็เท่ากับว่า เรากำลังใช้เงินไม่เป็น ปล่อยให้เงินสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ผมขอเปรียบเทียบให้งานที่หนึ่งคือตะกั่ว และงานที่สองคือทองคำ ถ้าเราจะจ่ายให้ญาติของเราที่มีความสามารถทำได้แค่งานที่หนึ่งให้ได้ค่าจ้างเยอะกว่าคนที่รับผิดชอบงานที่สอง ที่เป็นงานที่หาคนมาทำยากมาก ก็เท่ากับว่าเรากำลังจ่ายเงินหมื่นเพื่อซื้อทองคำ ซึ่งถ้าจ่ายหลักพัน ทองคำ1 บาทเนี่ยซื้อไม่ได้นะครับ และเรากำลังจ่ายเงินแสนเพื่อซื้อตะกั่ว ที่มีน้ำหนัก เท่ากันกับทองคำ จริงๆแล้วตะกั่วที่หนักเท่ากับทอง1 บาทเนี่ย ใช้เงินแค่หลักสิบ ก็หาซื้อได้เยอะแยะนะครับ ถ้าคิดว่าสบายใจและคุ้มจะทำก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยผมขอสรุปว่าตามปกติและส่วนมากนะครับถ้าอยู่ในองค์กรเดียวกัน ค่าจ้างที่เยอะกว่าเนี่ยก็จะเป็นของคนที่รับผิดชอบเยอะกว่านะครับถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าอาจจะมีความผิดปกติมีความลำเอียงเกิดขึ้นในการจ่ายค่าตอบแทนนะครับ คราวนี้ลองมองออกไปให้กว้างกว่าเดิมครับเปลี่ยนจาก1องค์กรเป็นทั่วประเทศดูบ้าง และลองทวนคำถามเดิมที่ถามว่า คนที่ได้ค่าจ้างเยอะกับคนที่ได้ค่าจ้างน้อย ใครต้องรับผิดชอบงานเยอะกว่ากัน อาจจะตอบแบบเดิมไม่ได้แล้วครับ เพราะมันไม่ได้เปรียบเทียบแค่ในหนึ่งองค์กรแต่มันเป็นการเปรียบเทียบในวงกว้างซึ่งมีจำนวนบริษัทอยู่มากมาย และแต่ละบริษัทแต่ละองค์กร ก็มีนโยบายโครงสร้างเงินเดือน และความสามารถในการจ่ายค่าตอบแทนที่ต่างกันครับ บางบริษัทก็อาจจะจ่ายเงินซื้อตะกั่วแพงกว่าการจ่ายเพื่อซื้อทองคำของอีกบริษัทหนึ่ง แต่ก่อนผมเคยคิดว่าตำแหน่งเดียวกันถ้าทำในบริษัทที่ให้ค่าตอบแทนต่ำ งานน่าจะไม่กดดันหรือซับซ้อนเท่ากับทำในบริษัทที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่า ซึ่งก็เป็นความคิดที่ผิดอย่างมากนะครับจริงๆแล้วบางบริษัทที่ให้ค่าตอบแทนสูงๆอาจจะเป็นแค่งานง่ายๆใครๆก็สามารถทำได้ แต่อีกบริษัทที่ให้ค่าตอบแทนน้อยกว่าอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ประสบการณ์และความรู้ความสามารถค่อนข้างเยอะ ผมขอเทียบเคียงจากการเปลี่ยนงานของผมเองครับ ผมขออนุญาตไม่กล่าวถึงชื่อบริษัทนะครับแต่จะสมมุติเป็นบริษัท A B C D ก็แล้วกันนะครับ ผมทำงานในบริษัท A ด้วยการรับผิดชอบ งานฝึกอบรมทุกกระบวนการเพียงคนเดียว งานแรงงานสัมพันธ์ทุกกระบวนการเพียงคนเดียว งานสรรหาว่าจ้างทำทุกกระบวนการเพียงคนเดียว ซึ่งงานฝึกอบรมแรงงานสัมพันธ์สรรหาว่าจ้างเนี่ยครับมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยในตัวงานลงไป อีกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมพูดแค่เป็นหัวข้องานนะครับนอกจากนี้ครับยังมีงานอื่นเช่นงานแจ้งเข้าออกประกันสังคมงานติดต่อราชการซึ่งบริษัทนี้ครับเป็นบริษัทที่มีพนักงานประมาณ600คนครับ จากนั้นครับพอผมมาทำงานบริษัท B ครับผมได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นมา 20% ของค่าจ้างจากบริษัท A นะครับแต่หน้าที่ความรับผิดชอบหลักของผม เหลือเพียงงานสรรหาว่าจ้างอย่างเดียว และบริษัทนี้มีพนักงานประมาณ100คนเท่านั้นครับเรียกว่า หน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยก็ หายไป จากเดิมที่รับผิดชอบงานใหญ่ๆทั้งหมด3งานนะครับก็เหลือเพียงแค่งานใหญ่ๆเพียงแค่งานเดียวนะครับแล้วก็จำนวนพนักงาน จาก600ก็เหลือประมาณ100คนเท่านั้น และเมื่อมาเจอบริษัท C ผมได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น 30% เมื่อเทียบกับบริษัท A แต่งานหลักของผมมีเพียงดูแลการกรอกใบสมัครของผู้มาสมัครและทำบัตรพนักงานบันทึกข้อมูลซึ่งถือว่าเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวของงานสรรหาว่าจ้างที่ผมทำในบริษัท B เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นงานธุรการทั่วๆไปนะครับเช่นเดินแจกจดหมายเวียนเอกสารตามเก็บเอกสารซึ่งก็เป็นงานที่แทบไม่ได้ใช้ทักษะอะไรมากมายเลย แต่ที่ผมพูดมานี่นะครับก็ไม่ได้หมายความว่างานยิ่งง่ายยิ่งค่าจ้างเยอะนะครับเดี๋ยวคุณผู้ฟังฟังแล้วจะตีความไปอย่างนั้นนะครับผมเพียงอยากจะบอกว่าถ้าเปรียบเทียบในวงกว้างในระดับประเทศแล้วนะครับค่าตอบแทนที่น้อยหรือเยอะเนี่ย อาจจะไม่สามารถบ่งบอกถึงปริมาณของความรับผิดชอบได้เสมอไปครับ และผมลืมบอกไปนะครับหลังจากบริษัท C แล้วผมมาเจอบริษัท D ซึ่งได้ค่าตอบแทนเพิ่มมา 5% เมื่อเทียบกับบริษัท C แต่ถ้าไปเทียบกับบริษัท A ก็คือเพิ่มมา 35% นะครับแต่ปริมาณงานและความรับผิดชอบเนี่ยเท่ากันกับบริษัท B ครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่มีประสบการณ์เคยเปลี่ยนงานเมื่อเปรียบเทียบค่าตอบแทนกับความรับผิดชอบของแต่ละบริษัทแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่าลืมมาร่วมแบ่งปันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับและสิ่งที่ผมเล่ามาผมเล่าจากประสบการณ์ เท่าที่ผมสัมผัสมานะครับนี่คือ เรื่องเล่าเท่าที่รู้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับพบกันใน EP ถัดไปสำหรับ EP ที่10ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ